ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นอกเหนือจากตัวเอง เควินเดอบรอยเลือกบรูโน่ เฟร์นันเดสจอมสร้างสรรค์เกมดีสุด เควินเดอบรอยมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ซิตี้เลือกให้บรูโน่ เฟร์นันเดสดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นกองกลางประเภทจอมสร้างสรรค์เกมการเล่นที่เขาชอบดูมากที่สุดในบรรดาทีมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หากไม่นับรวมตัวเขาเอง ทั้งนี้ล่าสุดเดอบรอยร่วมกิจกรรมของสกายสปอร์ตสื่อกีฬาของอังกฤษโดยช่วงหนึ่งเขาถูกขอให้เลือกกองกลางจอมสร้างสรรค์เกมที่ชอบมากที่สุดหากไม่นับตัวเองระหว่างบรูโน่ มาร์ติน โอเดการ์ดและเจมส์ เมดิสัน ซึ่งดาวเตะชาวเบลเยียมก็เลือกบรูโน่มาเป็นอันดับหนึ่ง โดยที่โอเดการ์ดกับเมดิสันได้ที่สองกับสามตามลำดับ ซึ่งเขาพูดเกี่ยวกับดาวเตะชาวโปรตุเกสว่า ผมคิดว่าเขาเป็นเครื่องจักรการสร้างสรรค์เกม เขาอยู่ในจุดนั้นอยู่เสมอ เขายังเล่นแบบเสี่ยงๆหลายหนด้วย ซึ่งผมชอบมากๆ และแน่นอนว่าเขาเองก็กำลังทำได้ดีเช่นกัน นอกจากนี้เดอบรอยยังถูกขอให้เลือกเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกระหว่างเฟอร์กิล ฟานไดค์ เตียโก ซินวา และลีซันโด มาร์ติเนสด้วย ซึ่งเขาก็ให้ฟานไดค์เป็นเบอร์หนึ่งต่อด้วยซินวากับมาร์ติเนส โดยเขาอธิบายถึงคำตอบด้วยว่าเขามีทุกอย่างเลย แน่นอนว่าผมรู้จักเขาดี เขาเล่นได้ดีทั้งเท้าขวาและเท้าซ้าย มีส่วนสูงที่ดี มีความเร็วที่ยอดเยี่ยม และมีความเป็นผู้นำ ติอาโก้เองก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่ผมคิดว่าเฟอร์กิลมีดีกว่านิดหน่อย แกรมซูเนสอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ยังไม่ดีพอไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แม้ว่าสโมสรจะพยายามทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่เสริมทีมมากมาย หลังจากฤดูกาลแรกที่น่าประทับใจภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก ทีมใช้เงินไปมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ซื้อนักเตะใหม่เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ อย่างเมสันเมาท์ อองเดโอนาน่าและลาสมูทฮอยลุน แต่ผลงานออกสตาร์ทสองเกมแรกทีมแพ้ไปแล้ว และทางซูเนสก็มองว่าทีมยังไม่ดีพอ ในตำแหน่งปีกคุณมองไปที่เจดอนซานโช อันโตนีและอเลฮันโดกานาโช ผมไม่คิดว่ามีใครดีพอที่จะเป็นนักเตะของยูไนเต็ดในระยะยาว และพาสโมสรไปอยู่ในจุดที่พวกเขาต้องการ ในฐานะสโมสรยักษ์ใหญ่ของโลกฟุตบอล พวกเขาธรรมดามาก ซูเนสกล่าว ในแง่ของการเสริมทีมเทนฮากพึ่งพาผู้เล่นที่เขารู้จักอย่างมาก ตอนนี้ทั้งหมดจะต้องตอบแทนอะไรเขาบ้างแล้ว มันเป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่จากอาแจ็กซ์ในเอเรเดวิซีมาสู่สโมสรที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษและเล่นเกมชิงชนะเลิศในทุกสัปดาห์ และนั่นคือสิ่งที่เขาขอให้คนเหล่านี้ทำ ผมไม่แน่ใจว่ามีนักเตะคนไหนในพวกเขาทำอยู่ในระดับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศนี้อีกครั้งหรือเปล่า โอนาน่าเล่นบอลด้วยเท้าดีกว่าดาบิดเดคยา แต่เขาจะช่วยทีมเก็บแต้มได้เท่ากับเดคยาหรือเปล่า มือกาวชาวสเปนมักจะเซฟแบบแหวกแนวด้วยขาและเท้า เราจะรอดูว่าโอนาน่าจะป้องกันประตูได้แบบที่เขาทำหรือเปล่า แต่สงสัยในเรื่องนั้น อดีตหอกอังกฤษชี้เปเป้ยังดีกว่าอันโตนี่กับเจดอนซานโชมัดรวมกัน ดาเดนเบนอดีตกองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษยกสถิติเปรียบเทียบว่านิโคล่าเปเป้ปีกอาร์เซนอลตัวเลขยังดีกว่าอันโตนี่และเจดอนซานโชสองแนวรุกค่าตัวแพงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมกันซิ นิโคล่าเปเป้ถูกค่อนคอร์ดว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่ของอาร์เซนอลหลังถูกซื้อเข้ามาด้วยค่าตัวถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่กลับกลายเป็นว่าตัวนักเตะไม่สามารถทำผลงานได้ดี อย่างไรก็ตามดาเรนเบนอดีตนักฟุตบอลที่ตอนนี้รับหน้าที่เป็นกูรูลูกหนังได้นำเปเป้ไปเปรียบเทียบกับเจดอนซานโชที่ค่าตัวราว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์รวมถึงอันโตนี่ที่แมนยูไนเต็ดทุ่มทุนควักเงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์โดยบอกว่าผลงานของสองรายหลังยังสู้เปเป้ไม่ได้เลย เปเป้ลงเล่นให้อาร์เซนอล หนึ่งร้อยสิบสอง เกมทำได้ ยี่สิบเจ็ด ลูกและทำอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ขณะที่ซานโชกับอันโตนี่รวมกันในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ ยี่สิบ ประตูและ เก้า แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เกม แล้วคุณยังมาบอกว่าเปเป้เป็นการซื้อที่ล้มเหลวที่สุดเนี่ยนะดูสถิติของเขาเปรียบเทียบกับสองคนนั่นสิ ฟากุนโดเปยุสตรีเก็บไว้ดีหรือจะปล่อยยืม ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ แฮชแท็ก Believe โดยสารพี มีสโมสรระดับพรีเมียร์ลีกสนใจจะยืมตัวฟากุนโดเปริสตรีไปใช้งาน นี่คือข้อเสนอที่น่าสนใจมากในการจะเป็นโอกาสให้เขาได้พัฒนาตัวสู่ระดับสุดยอด หลังจากที่ลุ้นกันมานานว่าจะมีใครสนใจดึงตัวเขาไปให้ได้ลงเล่นแบบเต็มที่ไหม นี่คือโอกาสสำคัญที่เราอยากให้เกิดขึ้น ต่อประเด็นของข่าวล่าสุดที่มีรายงานว่าสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกำลังคุยดีลที่จะยืมตัวฟากุนโดเปริสตรีไปใช้งานตลอดซีซั่นนี้ ตามรายงานของไมค์แม็กกรัต ถือเป็นดีลที่น่าสนใจเพื่อที่จะให้เจ้าหนูฟาคุนโดของเราได้ออกไปเก็บประสบการณ์และพัฒนาฝีเท้าอย่างเต็มที่ สิ่งแวดล้อมที่ฟาคุนโดจะได้ไปอยู่คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมของผู้จัดการทีมพอลแฮกกิ้งบัตทอม จุดที่น่าสนใจที่สุดในบริบทของเคสนี้คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชุดนี้เป็นทีมที่มีตัวรุกริมเส้นธรรมชาติน้อยมากๆ ที่มีอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดซะเยอะ มีนักเตะบางคนที่มีออปชั่นเล่นด้านข้างด้วยเท่านั้น บางครั้งผู้จัดการอย่างพอก็ต้องดึงนักเตะมิดฟิลด์ที่มีความสามารถในเกมรุกมาเล่นตัวรุก front three แทน ผู้เล่นคนเดียวที่น่าจะเป็นคู่แข่งของฟาคุนโดเปริสตรีตามตำแหน่งเลย ก็คือตัวหลักอย่างเบนนี่ตาโอเร่เจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปี นักเตะสัญชาติโกติวัวที่เล่นฟอร์เวิร์ดเหมือนกัน แต่เล่นได้ในพื้นที่ตรงกลางและด้านขวา ถ้าเทียบฝีเท้าและชื่อชั้นแล้วเทียบกับฟาคุนโดไม่ติดเลย เอาจริงๆ เพราะน้องเราคือระดับตัวเล่นหลักอีกคนหนึ่งของทีมชาติอุรุกวัยแล้ว แถมเจ้าหนูเบนี่เองก็เพิ่งจะเข้าทีมมาในปีนี้เหมือนกันด้วย ค่าตัวแค่ไม่กี่ล้านยูโร สถานะไม่ใช่ตัวจริงหลักขนาดจะยึดตำแหน่งอะไรได้ขนาดนั้น คู่แข่งในทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่อนข้างน้อย ถ้าฟาคุนโดไปยืมตัวอยู่ที่นั่นคิดว่าน่าจะรับประสบการณ์ในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกๆสัปดาห์แน่ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นขวา ฟาคูสามารถเล่นเลฟวิงก็ได้อย่างที่เราเห็น ดังนั้นคิดว่าในระบบการเล่นหลักของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชุดนี้ที่เน้นระบบหลังสามไม่ว่าจะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง และ สาม สี่ สาม ฟาคุนโดน่าจะไปได้อยู่ในเซตสามตัวรุกหลัก front three ของทีมแน่นอน ยิ่งถ้าทางนั้นเจาะจงเลือกที่จะยืมตัวฟาคุนโดไปใช้ยิ่งชัดเจนว่าสถานการณ์การขาดตัวรุกริมเส้นของพวกเขาคือปัญหาจริงๆ แม้ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะรอดหรือไม่รอดตกชั้น เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาในการยืมตัว สิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับฟาคุนโดคือประสบการณ์การลงสนามต่อเนื่องทุกสัปดาห์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อพัฒนาฝีเท้า เป็นสิ่งที่เขายังไม่เคยได้รับ แม้จะไปยืมตัวกับอาราเบสมาแล้วก็ตาม รอบนี้ส่วนตัวผู้เขียนคิดว่าสมควรที่ปล่อยยืมฟาคุนโดออกไป เพื่อพัฒนาเขาให้เต็มที่ เพราะในแผงแนวรุกของยูไนเต็ดยังพอที่จะมีผู้เล่นที่รอหายบาดเจ็บ กลับมาหมุนเวียนได้โดยเฉพาะในรายของอามัดเดียโลที่ปีนี้คงอยู่กับทีมแน่นอน ก็จะสามารถกลับมาลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้ ตัวของอามัดเองได้ประสบการณ์กับซันเดอร์แลนด์มาเต็มที่แล้ว ข้อนี้ไม่มีปัญหา แต่ฟาคูยังขาดอยู่ เคยไปยืมตัวกับอาราเบสมาก็จริง แต่ได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้าง ไม่สม่ำเสมอเลย ถ้าเลือกตัวที่ปล่อยสักคน อยากให้ปีนี้เป็นฟาคูได้โอกาสไปยืมตัวบ้าง ส่วนการอยู่เพื่อเป็น backup ให้กับอันโทนี่นั้น อาจจะยังพอที่จะรออามัดเดียโลกลับมาทำหน้าที่นี้ได้ เพราะถือว่าตำแหน่งเดียวกัน ถ้าระหว่างนี้จำเป็นต้องใช้ตัวเปลี่ยนให้อันโทนี่ได้พัก ก็ยังจะพอขยับไปใช้เจดอนซานโชเล่นตัวรุกทางขวาแก้ขัดไปก่อนก็ยังไหว เพราะทางซ้ายแรดฟอร์ดกานาโชรอสลับกันลงเล่นอยู่แล้ว ส่วนหน้าเป้ารออีกไม่นาน ราสมุสฮอยลุนก็กำลังจะได้ลงสนาม ขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอย่างอองโตนี่มาร์คยาวเริ่มปรากฏตัวในสนามหญ้าให้เห็นบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าแนวรุกของแมนเต็ดยังไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่ ถึงแม้จะปล่อยตัวฟาคุนโดออกไปก็ตาม เราเข้าใจดีว่าเรื่องนี้สำคัญ เพราะฤดูกาลของแมนเต็ดที่ต้องลงเล่นในปีนี้ยังอีกยาวไกลกว่า แปดถึงเก้า เดือน นักเตะต้องหมุนเวียนกันลงสนามอีกเยอะ ฟาคุนโดยังจำเป็นกับทีมเราอยู่พอสมควร เทนฮากเองก็ให้โอกาสเขาได้ลงเรื่อยๆ ถึงแม้จะได้ลงเล่นแป๊บเดียวก็ยังเล่นได้อย่างมีประโยชน์ให้ทีมเสมอทุกครั้งที่ถูกส่งลงสนาม เขายังลงมาสร้างความอันตรายให้ทีมเราได้ดีอยู่ ในจังหวะการเปิดเกมรุกด้วยสปีดความเร็ว ไปจนถึงเส้นหลังแล้ว หาทางตบกลับคัตแบ็กเข้ามาให้เพื่อน ก็สร้างความปั่นป่วนให้คู่แข่งได้ดีพอควร โดยเฉพาะช่วงท้ายๆที่พละกำลังของแนวรับทีมตรงข้าม เริ่มถดถอยลงไป ส่งตัวสปีดปีศาจแบบฟาคุนโดลงมา ก็เป็นแท็กติกที่โจมตีคู่แข่งได้ดีมาก เหมือนที่กองหลังสเปอร์โดนเล่นงานจนเสี่ยง เกือบจะเสียจุดโทษมาแล้ว นักเตะแบบนี้ถ้าได้ลงเล่นตั้งแต่นาทีแรกของเกม น่าจะมีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าได้มากกว่าที่เป็นอยู่แน่นอน ตอนลงเล่นเป็นตัวจริงทีมชาติอุรุกวัยก็ทำได้ยอดเยี่ยมในสนาม ข้อนี้ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยในตัวของเขา ส่วนตัวอยากให้ได้ปล่อยยืมในดีลไปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมากๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อก็แล้วแต่การตัดสินใจของเทนฮากและสโมสรเลยครับ ยังไงตัวนี้ก็คือเพชรเม็ดงามของเราจริงๆ ที่เขามีฝีเท้าและอะไรๆให้ได้ลุ้นอีกเยอะ อย่าปล่อยให้เสียออกไปง่ายๆเด็ดขาด เชื่อและหวังว่าจะได้อยู่กับเราไปยาวๆ เหมือนกับนักเตะเยาวชนของทีมเราที่เคยถูกปล่อยตัวออกไป และสุดท้ายได้กลับมาลงเล่นในทีมชุดหลักมากขึ้น หลังจากไปพัฒนาฝีเท้ามาอย่างเต็มที่แล้ว สู้ต่อไปเจ้าหนูฟากุนโด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ